ติดตามกันต่อนะคะสำหรับปมการเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของอดีตพนักงานที่ดินจังหวัดพังงาค่ะ วันนี้มีรายงานนะคะว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการแล้ว วันนี้คุณหมอพรทิพย์บอกกับทีมพิกัดข่าวนาว 26 นะคะและทีมล่าความจริงนะคุณนลินทร์บอกว่าความชัดเจนเรื่องการผ่ารอบที่2เนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่แน่ชัดเลย
ยังไม่แน่ชัดแต่ว่าเขาบอกอย่างอื่นกับเราด้วยทำให้เราได้ข้อมูลเชิงลึกในอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมคะล่าความจริงของเราคืนนี้เราจะไปสืบเสาะเจาะลึกข้อมูลที่มีอยู่ในรายงานการชันสูตรศพของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะซึ่งเป็นเรียกว่าไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการนั่นเองข้อมูลสำคัญที่เราไปได้มาก็คือประเด็นของเลือดที่ตกอยู่ในช่องท้องของผู้ตายซึ่งคาดว่าจะมาจากการตับแตกนั่นเองจะบ่งบอกอะไรกับเราได้บ้างมีรายละเอียดยังไงนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานพิเศษของทีมล่าความจริงคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ
หลักฐานสำคัญที่ใช้ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของนายธวัชชัยอนุกูลนอกจากภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดที่ ดีเอสไอ อ้างว่าไม่มีเพราะเซิร์ฟเวอร์เสียแล้วยังเหลือรายงานการชันสูตรศพอย่างละเอียดของแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจด้วย แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครเห็นรายงานฉบับเต็ม ทีมล่าความจริงได้รับข้อมูลบางส่วนของรายงานการชันสูตรศพว่า ในช่องท้องของนายธวัชชัยมีเลือดตกอยู่500 ซีซีซึ่งปริมาณเลือดระดับนี้สามารถทำให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้และยังพบรอยฟกช้ำภายนอกบริเวณที่ตรงกับตับซึ่งเป็นอวัยวะภายในด้วยแต่ในรายงานไม่ได้ระบุว่ารอยฟกช้ำนั้นเห็นชัดเจนหรือไม่ทีมล่าความจริงได้สอบถามเรื่องนี้กับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในฐานะที่ปรึกษาของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเสียชีวิตของนายธวัชชัย ซึ่งหมอพรทิพย์ได้ให้ความเห็นในเชิงวิชาการว่า แพทย์ที่ทำการชันสูตรจะบอกถึงสาเหตุและข้อสังเกตต่างๆได้ทั้งในเรื่องของปริมาณเลือดและร่องรอยต่างๆว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุใด รวมถึงสามารถแจ้งให้ญาติผู้ตายรับรู้ได้เพื่อเป็นการแสดงถึงการทำงานที่โปร่งใสของเจ้าหน้าที่เอง
ที่บอกว่า500 ซีซีแล้วจะตายจากเลือดออกอย่างนี้ไหมคือมันก็ต้องไปดูค่ะ คู่กันกับสภาวะตับแตก คือทุกอย่างมันจะต้องไปด้วยกันน่ะนี่คือหลักการทางแพทย์นะ ตับแตกมากต้องเป็นพันๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะแต่ถ้าตับแตกมากแต่มีเลือดน้อยๆจะไปดูต่อร่างกายเราเนี่ยมีสิ่งบอกได้ว่าช็อกตายคือดูสภาพม้ามค่ะ ม้ามมันจะเหี่ยว ผลการชันสูตรศพเปิดเผยต่อญาติไม่ได้ซึ่งหมอตอบได้เลยว่าไม่จริง ผลการชันสูตรศพนะคือความจริงญาติต้องรู้นะคะแล้วก็ยิ่งเป็นการตายในความรับผิดชอบเจ้าพนักงานญาติยิ่งต้องรู้
สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่ตั้งข้อสังเกตย้อนกลับถึงที่มาของคำว่าตับแตกเพราะอาการตับแตกนั้นเกิดจากการได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรง โดยสามารถตรวจสอบได้จากปริมาณเลือดที่พบในช่องท้อง
การบาดเจ็บในช่องท้องเนี่ยครับในเรื่องของตับก็ดีเนี่ยเนื่องจากตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในช่องท้อง การบาดเจ็บช่องท้อง ตับก็จะเป็นพระเอกตัวแรกเลยที่จะโดนกระแทกก่อนนะครับ ซึ่งการกระแทกก็จะมีอยู่สองกลไกหลักๆ ก็คือการค่อยๆกดลึกลงไปเรื่อยๆนะครับถูกบีบพวกนี้ก็ทำให้ตับเกิดการปริแตกได้ ประเภทที่2คือมีการกระแทกอย่างรวดเร็วรุนแรง ก็ทำให้ปริแตกได้ อันนี้ก็ต้องไปดูว่าผู้ทำการชันสูตรนั้นน่ะ เห็นเลือดปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ เลือดมีสภาพที่เป็นลิ่มหรือไม่ ถ้าเลือดมีสภาพเป็นลิ่มก็แปลว่าเลือดที่ออกนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงที่ผู้ตายยังไม่ตาย หรือผู้ตายเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นผู้ตายที่เสียชีวิตมานานแล้วเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ข้อมูลเนี้ยมันจะปรากฏที่รายงานการผ่าศพอย่างละเอียด
จากข้อมูลที่ทีมล่าความจริงได้รับจากคณะกรรมการกลางที่กระทรวงยุติธรรมตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบการเสียชีวิตของนายธวัชชัยพบว่า เมื่อไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เปรียบเสมือนประจักษ์พยานแล้วรายงานการชันสูตรศพจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุด และความสมบูรณ์หรือความบกพร่องของรายงานจะนำมาสู่การตัดสินใจว่าควรผ่าศพซ้ำหรือไม่และอีกไม่นานนี้ทุกอย่างจะกระจ่างอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริงพิกัดข่าว NOW26 รายงาน
หลังจากนี้ไปนะคะจะต้องรอการพิจารณาจากคณะกรรมการกลางที่กระทรวงยุติธรรมตั้งขึ้นโดยที่จะมีการเรียกหลักฐานแล้วก็ผลชันสูตรศพแบบละเอียดเลยแล้วก็ตรงนั้นล่ะค่ะจะทำให้เรารู้ว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงของนายธวัชชัยนั้นคืออะไรกันแน่